สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ้านครับพี่น้องแฟน พาพี่น้องแฟนคลับพาพี่น้องแฟนช่อง ตามตัวเลขแนวทางของพ่อจ่อยงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รูปแบบแนวทางสิออกมารูปแบบไหนแฟนคลับแฟนช่องต้องตามทีมงานต่อไปครับ ก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำแน่ งวดต้องหันหมานได้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเรา เอาเงินใส่กระสอบไปวันนี้พี่น้องวันนี้มาลุ้นกัน รูปแบบแนวทางสิออกมารูปแบบไหนครับไป ออกไปฟังพระจอยเป็นบอกเป็นจ่าครับ
จะจะแหลไม่ไลฟ์สดเนาะ
สวัสดีครับพ่อจอยครับ
ว้ายมานี่หมดแล้วครับ
ครับผม
วันนี้
ขึ้นสวนเลยพี่น้อง เอฟ ซี
ดีฝนตกหลายมือหลายเว้นค่ะ ก็เลยบ่ได้อันนั้นเนาะ บ่ได้พลาดกันหลายมือเลยพี่น้อง
ตกก็ตกปวดตกเหลียวฝนก็ได้
แม่นอยู่
ตกบ่เศร้าจากเที่ย
อืม
มึงบ่มีวังเศร้าวังนังอยู่
มื้อนั้นเห็นผ้าพระไปใส่ค่ะมื้อนั้น เห็นแต่หลังไว
เขาอันไปอันนั่นครับไปอันหนองหานเพิ่นไปอัน ซื้ออิหยังมานั่นเพิ่น
ๆเห็นแต่ตอนถ่ายพระไปมื้อนั้น
ตอนท้าย
มาตอนท้าย
พระซ้อนถ่าย <laughs> ว่าแม่น
ซ่อน
<laughs> ตอน
ซ้อนถ่าย
ซ่อน
ท้ายพระ
พระ
ซ่อนได้พาที่
ตอนท้ายพระ
เอ้ยค่ะโค้งสุดท้ายแล้วเด้พ่อจ่อยฝันอีกบ่นี่
แต่ว่าพ่อจ้อยว่าเลขถูกแล้วล่ะ จักสิถูกตัวใดแต่ว่าฝันดีฝันเห็นตะลงศพสี่คืนซ้อน
ฝันอีกบ่ค่ะ
อืม
อืม
สี่คืนซ้อนเลยพ่อ
อ่าสี่คืนซ้อน ฝันเห็นแตะคนตายฝันเห็นตะลงศพ แล้วก็บ่เคยบ่ได้เว้ากับเพิ่นจักเทื่อซุมเพิ่นตายไปก็ได้ ซึ่งตายใหม่ซึ่งตายเก่าไป
อืม ครับ สี่คืนซ้อนเลยเหรอพ่อ
สี่คืนซ้อนได้ไหม
อ๊าดฝันสี่คืนซ้อนจะบ่มีศูนย์บ่พ่อหั่นนี่
เลขขั้นเป็นลักษณะนี้เนาะขั้นเป็นลักษณะที่พ่อจ้อยฝันนี่พ่อจ้อยว่า เลขมันจะเป็น หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
ห้าศูนย์โอ้โห
โอ้ ปล่อยไปหางเดียวเลยครับปล่อยไปหางเดียวคือปล่อยไปห้าศูนย์ตัวเดียวเลย
ไอ้ยะ
ห้าศูนย์
ฝันจังไดก็พ่อ
ฝันว่าเห็นโลงศพ เห็นแต่คนตาย
ผู้หญิงผู้ชายตาย
พ่อไส้พ่อไส้ก็มีแม่ยิ่งก็มี
อืม
แต่ว่าอั่น แต่ว่าพ่อจ้อยบ่เคยได้ไปบอกกับเพิ่นจักเทื่อดิสู้คนตายพ่อไส้สามคนพ่อไส้
รู้จักเขาบ่ล่ะพ่อ
แต่ว่าแม่ยิ่งนี่รู้จักเบิดทุกคน แต่ว่าแม่ยิ่งนี่ก็อยู่บ้านนั่นล่ะพ่อไส้ก็อยู่บ้านพ่อจ้อยหั่นล่ะ ที่เพิ่นตายไป ไปพ่อคนลางคนกันบ่ นุ่งแต่ผ้าแพร
อืม
เสียบ่นุ่ง
อืม
จักมันเพิ่นตกทุกข์ได้ยากอิหยัง
ในฝันใช่ไหมพ่อ
อืม คันพ่อจ้อยฝันจังซี่นี่พ่อจ้อยว่าเลขนี่ มาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
ไอ้ยะ
อืมศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์คือหกห้าศูนย์นี่ คือพ่อจ้อยว่าฟันธงเลย
อืม
หกห้าศูนย์ คันฝันแบบนี้นี่พ่อจ้อยมาพิจารณาเพิ่งแล้วคือคือบั้นสุดท้าย คือบั้นสุดท้ายสำหรับคนที่บ่มีเงินครับ
อืม
มีสิบบาทเก้าบาทก็ซื้อครับซื้อไว้ซ้ำนั่นครับอย่าไปซื้อหลายอย่าเสียพ่อจ้อยหลายครับ
อืม
หนึ่งอย่าเสียพ่อจ้อยหลายเสียพ่อครึ่งครึ่งกลางๆครับ เสียพ่อครึ่งครึ่งกลางๆเพราะเขาเสียดายครับคันซื้อนี่เขาถือเขาก็ได้อยู่หรอก
อืม
แต่พ่อเสียดายคันซื้อหลายคันมันบ่ถือมันก็ คือว่าพ่อจ้อยนี่เว่า สิว่าพ่อจ้อยนี่ขี่คุยจังซั่นจังซี่ ก็คือพ่อจ้อยก็สิย้อนไปคือเรื่องของเลขแปดสาม
อ่า
อันละ ผู้ลางคนนี่ซื้อเบิดถึงห้าหมื่นครับ
โอ้ซื้อหลายขนาดเลยเหรอพ่อ
ห้าหมื่นครับ เพราะว่าเขาหนึ่งเขาเคยได้เคยได้น้ำพ่อจ้อยนี่แหละเขาค่อยกล้าซื้อถึงปานนั้น
อืม
แต่พ่อจ้อยนี่ซื้อโตละหมื่นสองนี่ พ่อจ้อยก็ยังสั่นแล้วครับ
อืม
เรียกบ่ออกสั่นเลยครับ
อืม ตัวละหมื่นสอง
ครับผม ซื้อแปดสาม ตัวเดียวครับหมื่นสองครับ มันบ่ออกครับมันไปออกแปดสองครับ โตกันครับ
อืม
นั่นแหละ
อืม
พ่อจ้อยก็บอกว่าเบิ้งพยายามเบิ้งว่าพ่อจ้อยฝันแบบไหน
อืม
คือพ่อจ้อยฝันนี่ต่องวดนี่ โดยมากเลขนี่มันสิออกต่องวดตัวหนึ่ง
อืม
อาจบันสุดท้ายนี่อาจเขาสิมาบอกไม่ก็ได้
อืม
หรือว่ามันมันมันสิบ่เข้าบ่หยังจังซี้ คือพ่อจ้อยนี่ก็ยังเน้นคือเก่าอยู่เด้อความฝันพ่อจ้อยนี่
ก็ได้พ่อจ้อย
แม่ยิ่งเอาปลามาให้ครับเอาปลามาให้สองถุงครับ
อืม
แล้วเขาก็ห้อยไว้เทิงกกไม้ครับ เอาห้อยไว้นี่เด้อพ่อซั่นพ่อจ้อยย่างไปพ่อถ่วมหัวพ่อจ้อยนี่แหละพ่อจ้อยก็เลยไปปลดเอาเพิ่นว่า ถุงหนึ่งห้าตัวถุงหนึ่งเจ็ดตัวเด้อว่าซั่น
ถุงหนึ่งห้าตัวถุงหนึ่งเจ็ดตัว
อ่าพ่อจ้อยก็เลยไปเบิ่งปลาดุกนั่นเจ็ดตัวปลาค่อนั่นห้าตัว
อ่า
พ่อจ้อยก็ไปปลดเอาทั้งสองสองอันนั้น สองถุง พ่อจ้อยก็เลยตีสองห้าเจ็ดนี่ ก็ตัวเก้านั่นแหละ
สอง ห้า เจ็ด
แล้วก็หนึ่งห้าแปดนั่นแหละ
หนึ่ง
ตัวเก้านั่นแหละ
ห้า แปด
พิจารณาเบิ่งรถครับพิจารณาเบิ่งความฝันพ่อจ้อยนำ คือพ่อจ้อยนี่คือบั้นสุดท้ายของพ่อจ้อยแล้วพ่อจ้อยสิปล่อยไป เลขตัวเดียวคือห้าศูนย์ครับ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์นี่ เลขหลักร้อยนี่มันจะเป็นหกครับ
เป็นหกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์ครับ
อืม
ห้าศูนย์ตัวเดียวครับ
แขนเป็นแขน
บ่ต้องกลับครับบ่ต้องกลับเลยเลขบ่ต้องกลับ ซื้อเข่งเข่งซื้อแบบ แบบสง่าผ่าเผยเลย
อืม
บ่ต้องไปกลับมัน
อืม
บ่ต้องไปนั่นมัน คือว่าพ่อจ้อยนี่เลขพ่อจ้อยนี่คือถือแล้ว
อืม
คืออยู่คักอยู่เนี่ยฝันเห็นแต่คนตายครับ
อ่า
ตายครับตายเนี่ยฝันเห็นคนตายสี่คนครับมียิ่งผู้หนึ่งผู้ชายสามครับ คักอีหลีฝันเห็นคักอีหลี คือพ่อจ้อยว่าเลขนี่มันจะเป็นห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เป็นห้าศูนย์
จ่อยเน้นตัวเดียวห้าศูนย์
วันสุดท้ายแล้วครับหกห้าศูนย์ครับ
อ่า
หกห้าศูนย์
ครับ
เน้นเลยใช่ไหมพ่อ
อืม
ชุดเน้น
อืม
ขั้นผู้ใด
ตรงกันก็เลขปูดำพอดี
พ่อจ้อยสิบอกเด้อ ในสี่วันนี่ พ่อจ้อยสิบอกไว้ผู้ละคนก็สิบ่รู้จักว่าวันเกิดเจ้าของว่าว่าเจ้าของสิถือเลขบ่ถือเลขสี่วันนี่แม่นแม่นรับตาซื้อก็ถือครับ สี่วัน
วันวันหยังพ่อจ้อย
สี่วันนี่รับตาซื้อซื้อก็ถือครับเศร้าหน้าเศร้าหลังไปซื้อก็ถือครับ
อืม
โอ้คนขิ้งลุกครับ บอกมาคนขิ้งลุกครับ
ครับ
สีร่ำสีรวยด้วย อภินิหารครับบริสุทธิ์โตครับสี่วันครับ
วัน
ฟังดีๆครับ หนึ่งวันจันทร์ครับ
อืม
สองวันอังคารครับ
อืม
สามวันพุธสี่วันพฤหัสครับ
ไอ้ยะ
วันข่อยตัวนี้
เฮ็ดจังไดก็ถือครับซื้อจังไดก็ถือครับบ่ต้องไปซื้อน้ำผู้อื่นก็ถือครับ
โอ้
ในใจเจ้าของครับ
ครับ
ในเดือนนี้ภายในเดือนนี้แล้วครับ ไปจนฮอดปีใหม่ครับ
อืม
สี่วันนี้ครับ
วันหยังก็พ่อจ้อย
วันไหนก่อนแน่พ่อ
รวยแบบอภินิหาร
วันจันทร์ครับ วันพุธวันพฤหัสวันอังคารครับ
อืม อืม
สีรวยด้วยบ่มี ไหลเขาเลยครับ
เรื่อยๆ
ช่วงนี้ครับในเดือนนี้ในงวดนี้เลยครับ
รวยแบบไม่มีสาเหตุเลย งวดนี้เลย
อ่าในงวดนี้เลยครับ
โอ้
ระวังครับสีรวยสีรวยแบบบ่บ่บ่คาดคิดครับ
หกห้าศูนย์ หกห้า
แม่นบ่มื่นตาซื้อก็ถือครับหลับตาซื้อก็ถือครับสี่วันนี้พ่อจ้อยกล้าท้าเลยครับ
อืม
เพราะว่ามันมาหลายมันมาใหญ่ครับโชคมาหลายครับ
อืม
โชคมันมาเกินครับให้ว่าไหลมาเลยครับ
อืม
สี่วันเกิดนี่จื้อคำพ่อจ้อยไว้ครับ ผู้ใดบ่เคยถือก็สิถือครับบัดนี้
อ่า
อืม
อืม
ผู้ใดบ่เคยถือก็สิถือในงวดนี้ครับ
โอ้อยากถือแล้วพ่อ
อืม
หกห้าศูนย์นี่ตัดเหรียญบ่พ่อจ้อย
หก หกห้าศูนย์นี่บ่พ่อ
หกห้าศูนย์นี่คือพ่อจ้อยว่าบ่ให้กลับเลย คือซื้อห้าศูนย์ตรงๆไปเลยคือ
อันจ๊ะ
คือซื้อแปดสามนั่นแหละครับ
เออ
พ่อจ้อยบอกว่าพ่อจ้อยนี่ อ่านมึงเบิดแล้วตามความฝันของพ่อจ้อยนี่
ครับ
พ่อจ้อยก็มาปล่อยเลขตัวนี้ หนึ่ง พ่อจ้อยก็เคยถือเลขตัวนี้พ่อจ้อยจี้ความฝันพ่อจ้อยได้ครับ ถือสามตัวครับ
อืม เคยถูกตัวนี้สามตัวเหรอครับพ่อ
อ่าหกห้าศูนย์ครับ
อืม
โอ้
เคยถือสามตัวครับ
สองตัวกับแขนแขน
แขนแขนครับ
ห้าศูนย์ดิ
ครับผม
บัดนี้หนึ่งห้าแปดเดี๋ยวพ่อเป็นตัวกันบ่
แต่หนึ่งห้าแปดนี่มันก็เป็นเลขตัวงวดของพ่อจ้อยอาจมันสิเป็นตัวหนึ่งก็ได้ อาจมันสิเป็นบนล่างก็ได้ที่พ่อจ้อยเว้ามานี่
อืม อืม
ตัวใดมันคือบนตัวใดมันคือล่างให้ให้คิดเบิ่งเอาครับ
อืม
ที่เลขพ่อจ้อยนี่บ่บ่พลาดครับบ่พลาดคิดว่าเลขถูกแล้วครับ
อืม
ฝันเห็นแตะโลงศพฝันเห็นแตะคนตายครับ
อืม
ฟังดีๆฟังพ่อจ้อยเว้าดีๆครับบ่แม่นว่า พ่อจ้อยเว้าได้ก็โดดไปหันโดดไปนี่ดิครับ ที่พ่อจ้อยความฝันความฝันพ่อจ้อยนั่นฟ้าวไปซื้อไว้ครับ
ฟังดีดี
คือบ่ได้ซื้อไว้แล้วนี่มีโอกาสครับที่ได้นับเงินครับ
อืม
มีโอกาสครับ พ่อจ้อยนี่คันว่าเลขพ่อจ้อยถือนี่ ถือก็คือถือรถครับ
อืม
คือมั่นใจ คืองวดก้อนล่ะ คืองวดก้อนก้อนพ่อจ้อยก็ว่าถือ มันก็ถือตัวกันตัวที่พ่อจ้อยโทรบอก เอฟ ซี ของพ่อจ้อย คือพ่อจ้อยปล่อยออกไปมันสามคู
ครับ
แปดสามแปดสองเจ็ดสองครับ งวดนั่นเข้าไปหาซื้อครับ ซ้ำซ่ามันบ่ทันเลยนั่นซ้ำซ่า คันคันคือคือเลขพ่อจ้อยนี่คือปล่อยออกไป มันอยากซื้อยากครับ
อืม
มันอยากซื้อยากคันปล่อยหางเดียวนี่ซื้อยากรถครับ ซื้อยากหายากรถ
เจ้ามือไม่ขายป่ะพ่อ
เอามือว่าอยากขาย
โอ้
เอามือเขาว่าอยากขาย ก็บอกว่าอย่าเฝ้าอันขายให้มันเตรียมก้อนค่อยอันครับ ก็คือขายสองร้อยตัวเสียว่าสิขายสองร้อยตัวก็ขายสองร้อยตัวให้มันเตรียมให้มันนั่นก้อนค่อยเช่าขายครับ
สั่งเจ้ามือยาอันเลยแม่นพ่อ
บ่อย่าอันครับ
อันเด้อ
อย่าอันครับอย่าอัน
สิได้สิได้เอากระสอบปุ๋ยไปใส่อีกแล้วติ
อืมอย่าอันครับ คือให้ คือให้ซั่วๆเลยครับ
หกห้าศูนย์เนี่ยพ่อ
อืมให้ซั่วๆผู้ใดเสียก็เสียผู้ใดบ่เสียแล้วก็แล้วไปครับ
อืม
ถ้าบ่ได้บ่เสียก็ถ้าเบิ่งของกันครับ